สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมุทิตาเป็นกมลค่ะ วันนี้มาขอทุนค่ะ คือหนูอยู่กับย่ามาตั้งแต่เด็กค่ะ คือย่าหนู <laughs> ย่าหนูพูดไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่เกิดค่ะ
ย่าย่าอย่าพูดสิ
จ้า ฮะแต่เขาไม่ให้ทุนนะ
มันไปไหน ไปไม่ไปอะไรเลยอะ
ไม่ไม่งั้นไม่ต้องพูดเป็น
อย่าพูด
ตอแหลสัส
อย่าต้องเอออตาม
งั้นบอกว่ายาเป็นมะเร็งแล้วกัน เอางี้
นี่ดิไอ้หาย
ยาหมดกันไม่ได้ทุนแล้ว
เออกูไม่ได้หัวกบาลมึงจะเลือด
ทุนเลยนะ ทุนหมื่นหนึ่งเลยนะ
ผมเป็นเด็กดีมากครับ ผมตื่นมาล้างจานตอนเช้า
มึงถลายบ่นี่
เอาแม่เนาะ
ปิด
แม่อย่าพึ่ง
ปิด นั่น
แม่ผมป่วยครับ แม่ผมป่วยเป็น
จะลงว่าหวาน
มันสิบ่ได้
โอ้ยไป
มันสิบ่ได้ทุนแม่ลูก
ไปกูบ่เสียมึงเลยล่ะมึงเฮ็ดเล่นมึง
โอ้แม่ แม่เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนู
ดิก บ่เป็น
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอ
เอาก่อ้นแม่เฮ็ดตามแม่เฮ็ดตามแม่
ย ตาย เฮ็ดอีหยังนี่พากันเฮ็ดเล่นน่ะ
แม่ แม่เฮ็ดตามก่อนมันสิบ่ได้ทุน
หืม ทุนพ่อทุนแม่มึงหยัง
เดี๋ยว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 มันสิได้ทุนเด้แม่ผม ปากเบี้ยวครับ เนี่ย แม่ปาก